มาครับต่อ อี พี ที่สี่นะครับ แยกย่อยคลิปเอาไว้ให้นะครับ แต่ละชั้นแต่ละช่วงอันนี้ก็ถือว่าเป็นชั้นที่สามนะครับ การลงผ้านะครับ เราก็ซื้อผ้าก๊อซพันแผลเอ่อ อี พี ที่เป็นการเตรียมของผมก็ทำไว้หมดแล้วนะ ครบหมดแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเตรียมผ้าครับผมผ้าก๊อซนี่คือเสริมความแข็งแรงให้กับ แม่พิมพ์ยางซิลิโคนของเรานะครับ เขาได้ทดลองมากันมานานแล้วว่าก็คงจะเป็นผ้าก๊อซนี่แหละ ที่แข็งแรงที่สุดแล้วนะครับ ฉะนั้นก็ไม่มีเหตุผลอื่นใดที่จะไปใช้อย่างอื่นนะครับ อ่ะทีนี้นะครับผ้าก๊อซที่เราซื้อมานะครับ เราก็มาตัดให้มันย่อยๆใครจะทำแบบยาวเลยก็ได้นะ ไม่ได้มีผลเสียอะไรนะครับ แต่ว่าเวลาเราลงอ่ะ ต้องระวังเรื่องการดึง การดึงจะทำให้ผ้าก๊อซโป่งนะครับ แล้วมันจะมีมีอากาศอยู่ข้างในนะครับทำให้ยางมัน อาจจะเบี้ยวจะดุ้งได้นะครับ แต่ถ้าต้องการความละเอียดนะครับ ตัดผ้าก๊อซให้เล็กลง คลิปนี้จะมาลงผ้าก๊อซแบบไม่ได้เรียงผ้านะ ที่บอกไว้พิมพ์ไม่ได้เอาไปทำขายนะครับ เดี๋ยวก็ต้องทำลายทิ้งแล้ว แค่รอมาให้ได้แค่แปดอัน ท่านใดยังไม่ได้ดูคลิป เก่านะครับ ว่าทำไมงงๆทำไมถึงทำ พิมพ์ลักษณะนี้ไม่ค่อยละเอียดเลยหยาบจังนะครับ ก็ให้ย้อนไปดูนะครับ คลิปชุดนี้เป็นคลิป อ่าที่ทำเกี่ยวกับงานที่บรรจุอัฐิอันใหญ่นะครับ ไอตัวที่เราทำอยู่เนี่ยแม่พิมพ์มันเนี่ยคือเราจะไป คือคลิปนี้มันต้องใช้กรอบทั้งหมดแปดอันนะครับ เราก็มาปั้นถึงจุดที่จะต้องมาปั้นมาทำพิมพ์แล้ว แล้วเราก็จะหล่อไปถึงแปดอัน เราจะลดเวลาการปั้นได้นะครับ เราก็มาหล่อทีนี้พอเวลา มาถึงขั้นตอนนี้ก็เลยมาย่อยวิธีการทำให้ว่า มีวิธีการทำ ยางซิลิโคน แบบไหนนะครับ ก็คือใช้ได้นะครับ วิธีนี้ใช้ได้ เป็นขั้นตอนการทำที่ถูกวิธีนั่นแหละ แต่ว่าการผสมยางอาจจะไม่ต้องแบบผสมให้ หล่อได้พันชิ้น ร้อยชิ้นห้าร้อยชิ้นอะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะเราเอาแค่แปดชิ้น นะครับ เราก็จะทำไม่ละเอียดมากก็คือทำไม่อ่าไม่ไม่เอ่อเรียกว่าละเอียดไหมก็ละเอียดนั่นแหละ นะครับ แต่ไม่ได้ว่าจะแข็งแรงหล่อได้ห้าร้อยพันชิ้นอะไรอย่างนั้นนะครับ เพราะเราเอาแค่แปดชิ้นแล้วก็ต้องทำลายพิมพ์ทิ้งแล้ว เก็บไว้ได้ไหมไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นงานสำหรับลูกค้านะครับ คือเขาจ้างเราทำพิมพ์ทำแบบอันนี้แล้วเราต้องทำลายทิ้งนะครับ เป็นจรรยาบรรณนะพูดมาหลายคลิปด้วย ย้ำดูคลิปเผื่อใครไม่ได้ดูคลิปอื่น ผสมยางที่ซิลิโคนนะครับ ท่านใดอยากให้แข็งแรงก็ใส่ตามสูตรข้างขวดเลยนะครับแต่บริษัทเขา ทำมาไว้ให้ดีแล้วนะครับ นั่นก็คือจะแข็งแรงตามสภาพยางนะครับ ตามเกรดของยาง ขั้นตอนและวิธีการทำทุกอย่างนะครับ เป็นขั้นตอนใช้ได้ทั้งหมดนะครับถ้าจะไปทำยางซิลิโคนขายเราก็ผสมให้ตามอัตราส่วนเขานะครับ แล้วก็วิธีการกั้นแบบต่างๆเราก็ กั้นให้เรียบร้อยกว่านี้เท่านั้นเองแต่ขั้นตอนและวิธีการทำแต่ละขั้นตอนเนี่ยก็คือแบบที่เห็นทุกคลิปเลยนะครับ กวนยางนะครับก็พยายามดูด้วยเวลาใส่ตัวเร่งนะครับเวลาเรากวนยางเนี่ยส่วนใหญ่ที่ยางไม่ยอมแห้ง มันกระเด็นออกครับมันใสตัวเร่งมันใส เวลากวนไปมันกระเด็นออกโดยที่เราไม่รู้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะใส่อัตราส่วนอัตราส่วนผิดทำให้ยางไม่แห้งนะครับ ทาไปครับนี่คือรอบที่สามแล้วนะครับทารอบที่สามคือเราจะลงผ้าแล้ว ทาก็อย่างน้อยนะครับลงหน้าสองชั้นนะครับแล้วก็มาลงชั้นที่สามคือกบผ้านะครับ ใครจะเพิ่มมากกว่านั้นก็ได้นะครับถ้าดูแล้วลายมัน ดูแล้วมันบางเกินแต่ละชั้นเพิ่มได้หมดผ้าก็เพิ่มได้กี่ชั้นก็เพิ่มได้ นี่ครับลงให้ทั่ว รีดให้ทั่วอย่าใช้มือเปล่าๆแบบผม พยายามใส่ถุงมือนะถ้าจะใช้มือใครจะใช้แปรงก็ได้ทุกขั้นตอนใช้ได้หมดเลย แปรงผู้กัน ก็เราสามารถที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดนะครับให้วิธีมันมาแบบนี้เป็นวิธีพื้นฐานนะครับได้สัมผัสได้จับยางก่อนนะครับ คลิปการทำยางซิลิโคนแบบพื้นฐานผมก็มีแล้วนะครับเป็นคลิปรู้จักยางก็ไม่ได้ใช้สูตรเหมือนกันนะครับ ให้เรารู้จักวิธีการลงชั้นของยางนี่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับอีกลักษณะหนึ่งเป็นคลิปที่แยกย่อยมาจากการทำงานจริงนะครับ ที่เราจะใช้กรอบรูปนี้ไปประกอบ เรามีวิธีการทำอย่างไรนะครับใครที่เรียนรู้เกี่ยวกับการรับงานทำงานก็สามารถที่จะคลิปก็จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านเลย นะครับได้เรียนรู้วิธีขั้นตอนการวิธีการลงยางซิลิโคนแบบละเอียดด้วยแล้วก็เรียนรู้วิธีการรับงานด้วยว่าต้องเจออะไรบ้างแต่เขียนแบบมาเลยนะครับ ว่าขนาดนะครับการ ที่จะเอาลายต่างๆไปประกอบ ลงให้ทั่วนะครับเสร็จแล้วเอาผ้าที่เราตัด มาคลุม เพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ลงชั้นที่สองเลยได้ไหมได้เหมือนกันนะครับต้องมั่นใจว่าเราลงชั้นแรกเนี่ย แม่นแล้วนะครับ คือ ไม่ไม่ไม่บางเกินไปนะครับ เราก็สามารถลงได้เลยแต่ถ้าทำตามวิธีเพิ่งหัดทำนะครับมือใหม่ทุกท่าน ควรจะลงหน้าแรกสองเที่ยวก่อนนะครับหน้าหนึ่งกับหน้าสองก่อนค่อยมาลงชั้นนี้หน้าสามพยายามได้ไปเคลือบลายเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ อะซิโทนน้ำมันซักแห้งเอาไว้ทำอะไรครับทินเนอร์นี่นะครับนี่ก็มาช่วยนอกจากจะล้างแปรงนะครับเวลาเราจิ้มผ้าลงไปตามรูปนะครับ มันจะติดแล้วมันจะดึงผ้าออกมานะแล้วให้เราแตะนะครับแตะอย่างเดียวนะครับแล้วปัดให้แห้ง แล้วเราก็ กดแปรงลงไปใหม่นะครับมันจะไม่ติดตามแปรงขึ้นมา การที่เราย่อยผ้าละเอียดนะครับที่เป็นชิ้นเล็กๆเนี่ย เวลาเราลงเนี่ย ลงผ้าเนี่ยมันจะง่ายมันจะไม่โป่งนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเข้าซอกเข้าอะไรได้ สามารถลงทีเดียวยาวๆเลยได้ไหมก็ได้เหมือนกันก็ต้องระวังนะครับอย่าไปฝืนผ้า นะครับแต่ถ้ามือใหม่นี่ผมอยากให้แบบเล็กๆนี่ก่อน ย่อยเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆเรียงผ้าไป ถ้าจะให้ลงผ้าให้สวยนะครับอย่าทับแบบที่เห็นในรูปนะครับค่อยๆเรียงผ้าต่อกันเล็กน้อยนะครับแล้วมันจะได้เสมอหมดเลยนะครับ ครับจิ้มไปครับ ปัญหาก็คือการขึ้นแบบด้วยดินน้ำมันนะครับเนี่ยที่ผมขึ้นขี้ผึ้งเพราะเหตุผลนี้แหละครับต้องมีการใช้แรง ตั้งแต่คลิปแรกก็คือใช้ขี้ผึ้งเนี่ยมันแข็งดี มันก็จะเวลาโดนกระแทกหรือโดนอะไรมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับ ต้นแบบงาน ไล่ไปเรื่อยๆนะครับลงผ้าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับอย่าฝืนผ้าเวลาลงมันเข้าซอกให้มันเข้าแล้วส่วนที่ ยังไม่ได้จิ้มลงไปแล้วก็จิ้มตามรูปลักษณ์รูปลักษณะมันว่าผ้ามันไปในตามลักษณะไหนนะครับแล้วมันจะไม่ดึงโป่ง การดึงโป่งมีผลเสียก็คือ มันจะทำให้ยางในอนาคตมันดุ้งนะครับหรือไม่อาจจะพังตั้งแต่ต้นเลยก็ได้นะครับยางขาดยางอะไรนะครับทะลุอะไรแบบนี้ ครับค่อยๆลงไปนะครับกรณีที่ลงแล้วยางที่เราลงไปเนี่ย มันแห้ง เรายังลงไม่เสร็จทำยังไงครับ ก็ไม่ต้องฝืนเช่นกันครับผสมแล้วทาใหม่ เออก็คือผสมแล้วทาใหม่เลยนะครับไม่ต้องตกใจอะไร ทำใหม่เลยก็ได้ก็คิดว่ายางหนาดี อย่าไปฝืนจิ้มขยี้นะครับเดี๋ยวจะเละเดี๋ยวผ้าพังไปหมด ก่อนที่กรณีที่เราผสมเร็วเกินไปแล้วแห้งแต่ถ้าผสมตามส่วนปกติมันแห้งสองชั่วโมง ยังไงก็ลงผ้าได้ทันอยู่แล้วนะครับ แต่กรณีผมนี่เอาเร็วนะครับ ก็ต้องระวังใครเจองานประเภทอย่างเงี้ยที่เราจะเอาไปประกอบแล้วใช้พิมพ์แค่แป๊บเดียวเนี่ย ก็ต้องผสมเร็วถูกไหมพอผสมเร็วเสร็จมันก็แห้งลงผ้าไม่ทัน ลงผ้าไม่ทันทำยังไงก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องอะไรนะครับผสมแล้วลงใหม่ ลงไปเลยครับเนี่ยแบบนี้เรื่อยๆรอบๆทั่วนะครับ ให้ทั่วก็คือคุมให้ทั่วผมบอกไปแล้วนะเรื่องการลงลงผ้าให้สวยนะครับในคลิปนี้ไม่สวยเพราะว่า เอ่อก็ที่บอกแล้วครับเดี๋ยวก็ทิ้งแล้วนะครับ ก็ต้องเร่งมันนะครับ แล้วก็ใครใครนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นขั้นนี้ก็ได้นะครับทุนใครสูง หรือรับงานมาราคาสูงเนี่ยแน่นอนครับกั้นดินน้ำมันขึ้นมาเลยแล้วเทตันไปเลยนะครับ เราจะเพราะบางทีงาน ที่ราคาสูงมันก็ต้องมีเรื่องอื่นที่เยอะกว่านี้นะครับเราเวลาไปทำเรื่องอื่นเอานะครับวิธีการรับงานนะ ให้ตีราคาเผื่อทั้งหมดไปเลยนะครับถ้ามันแพงไปลูกค้าไม่ไหว เราก็ไม่ไหวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจ้าใหม่มีนะไม่ต้องไปห่วงตรงนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าทำเราทรมานเรานะครับ เราเป็นทุกข์นะครับงานก็ไม่ได้ดีนะครับลูกค้าก็ไม่ได้งานดีเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นตัดได้เลยนะครับ หรือบางกรณีถ้าเรามีเวลาที่จะใช้แรงตัวเองนะครับ มันก็จะลดเนี่ยอย่างนี้ใช้แรงตัวเองแน่นอนนะครับ เพราะว่าต้องรอลงแต่ละชั้นแต่ละชั้นนะครับ มันก็จะลด อ่าลดค่าใช้จ่ายลงไปนะครับ คลิปที่จะสอนวิธีการทำแบบละเอียดเนี่ยผมจะไม่ตัด ไม่ตัดต่อเลยเอาคือยาวๆเลย แต่บางทีโทรศัพท์มันร้อนมันตัดไปเองต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็จะไม่เร่งความเร็วนะ ก็คือให้เห็นวิธีการทำไปเลยนะครับ ก็ต้องใช้สมาธินะ ผู้เริ่มใหม่ก็จะได้แบบ เห็นทุกจุดเลยนะครับ ผ้ายับก็คือยับเลยนะครับ ตรงไหนพลาดก็จะได้แก้ไขกันได้เห็นเห็น นะครับ อย่างนี้ก็ได้รู้แล้วเออวิธีการทำงานแพร่เอาไปประกอบอย่างเดียว เราไม่ได้ไปขายไปหล่อเป็นพันชิ้นเนี่ยทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้อง ไปเรียบเนียนอะไรทุกอย่างนะครับ เราแค่หรือเราทำเองอ่ะเราทำเองเพื่อเรียนรู้เนี่ยก็ยังไม่ต้องนะครับ แล้วเราก็ไปฝึก ให้มันสวยให้มันเนียนให้มันได้ราคาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ขั้นตอนมาพื้นฐานเหมือนกันหมดเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ราคามาถูกอ่ะ เราเอาเราคำนวณเราเรียบร้อยแล้วว่าเออช่วยกันลูกค้านะครับ มีงบประมาณนี้เราสามารถทำได้ไหมเราก็ต้องเลือกนะครับ ก็คือเราอาจจะต้องใช้แรงของเราแทนใช้เวลาของเราแทน นะครับ แทนการที่เราจะซื้อของตรงนั้น คือถ้าเราซื้อของอัดมาได้เยอะนะครับ ก็อย่างเทไปเลยสองโลเนี่ยแบบเนี้ยอยู่เลยนะครับ แต่อันนี้ใช้ประมาณหนึ่งโลนะครับ บางๆเซฟของแต่ต้องใช้เวลาเราแทน ก็ต้องเลือกเอานะครับ วิธีการรับงาน อีกอีกแบบหนึ่ง นี่ครับ คือเราค่อยๆเลยนะครับ ค่อยๆลงไปเลยนี่ครับกรอบกรอบนะครับ ใครไม่มีก็ได้นะกรอบที่เป็นดินน้ำมันนะครับกรอบโฟมด้านใน ผมได้ทำให้ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่งสองแล้วเออมีกรอบเพื่ออะไรเพื่อที่อย่างน้อยยางมันไม่เป๋ไปไหน นะครับ มันโดนกรอบมันก็ย้อนกลับมา เอามาใช้ได้อีกดึงขึ้นได้อีกนะครับ แต่บางท่านก็ไม่จำเป็นก็ต้องใช้ก็ได้ ถ้าจะทำในลักษณะนี้ก็ปล่อยไปเลยนะครับ แปรงก็ผู้กันเนี่ยใช้ให้ดูลักษณะนะครับ ถ้าลายมันละเอียดมากๆ เราก็ดูให้มันเล็กนิดนึง เดี๋ยวมันจะเข้าอัดเข้าไปในซองได้ผ้านี้ต้องเสมอหมดนะ ไม่ว่าจะทำงานหยาบงานละเอียดหมายถึงว่าต้องเสมอต้องชิด ต้องติดกับงานต้นแบบเลยนะครับ ต้องติดกับตัวชั้นของยางเลยนะครับ อย่าให้โป่งหรือเป็นรูได้นะครับ ค่อยๆเช็ค ตัดย่อยละเอียดไว้ก่อนอย่างเดียวนะครับ ให้ละเอียดไว้ก่อน แต่อย่าเล็กจัดนะ เล็กจัดก็ไม่ไหว แล้วก็กรณีที่มันติดแปรงติดผ้ามาบอกไปแล้วเนาะก็จุ่มลงไปที่ อ่าอะซิโทนหรือทินเนอร์ หรือน้ำมันซักแห้งของเรา น้ำมันสนของเราเนี่ย แต่อย่าให้ชุ่มนะครับ จุ่มเสร็จแล้ว พยายามปัดออกให้ได้เยอะที่สุดนะ เพราะเดี๋ยวน้ำมันมันไปผสมกับยางทำให้ยางมันพังนะครับ กรณีที่เราทำแม่พิมพ์ขายนะ หรือเราต้องการต้องเอางานไปหล่ออีกเป็นร้อยเป็นพันชิ้นอะไรแบบเนี้ย แต่แล้วก็ยางมันจะถ้ามันชุ่มจัดนะครับ ตัวเนื้อยางจะไม่แห้งนะ เพราะมันไปทำละลายยางนะครับ แต่พูดง่ายๆยางก็ประสิทธิภาพหายไป ฉะนั้นเวลาแตะเราแตะแค่พอไม่ให้ มันติดเราจะชุบไปเลยก็ได้จุ่มล้างไปเลยก็ได้ แล้วเราก็มาเช็ดเช็ดออกให้มัน เอ่อให้มันแห้งสักหน่อยนึงนะครับ เราค่อยเอาไป กดผ้าอีกทีนึง นะครับ เข้าให้ไปทุกจุดนะครับ ตรงส่วนโฟมเราไม่ได้ใช้ ตรงส่วนดินน้ำมันเราไม่ได้ใช้นะครับ แต่ก็ต้องมีปีกพิมพ์นะครับ ปีกพิมพ์เพื่อรับพิมพ์ครอบด้วย เพราะถ้าไม่มีพิมพ์ครอบมีแต่ขอบพิมพ์เนี่ยมันเล็กเกินไปในเวลา เราเทงานไปหรือเทปูนไปนะครับ มันจะย่นเข้าไปนะครับทำให้งานเราเบี้ยว นะ ในกรณีที่เราต้องการหล่องานเยอะๆหรือหนึ่งชิ้นเอาเอาไม่ต้องกรณีหล่องานเยอะเอาหนึ่งชิ้นนะครับไอ้ปีกตัวนี้สำคัญนะครับ สำคัญทุกจุดเลยนะครับ ถ้าเราเอาพอดีเป๊ะเลยเนี่ย พอดีเป๊ะกับงานเลยโดยไม่มีปีกพิมพ์นะครับ เวลาเราเทไปยังไงก็ดึง ดึงยุบลงไปหุบเบี้ยวมั่ง เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ่มล็อกกันอีกเพื่อล็อกแม่ตัวแม่พิมพ์ครอบนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูนะครับ แต่เป็นงานจริงๆเลยนะครับ นี่คือทำงานจริง ทำงานจริงเลย ที่บอกไว้คลิปที่แล้วเอ้ยทำงานจริงทำไมทำหยาบอย่างนี้วะอะไรแบบเนี้ย คืองานจริงไม่มีใครมาทำละเอียด เพราะว่างานจริงที่เห็นอยู่นะ ปัจจุบันเป็นงานที่จะเอาไปใช้ประกอบเฉยๆจะเอางานข้างในไปใช้ประกอบ งานใหญ่ทีต้องการ ตัวหล่อไปประกอบนะครับ ไม่ได้ไปหล่อเป็นห้าร้อยหรือพันชิ้นนี่ผมย้ำอีกรอบนะ เผื่อใครพูดพลาดมาดูตรงนี้งงนะครับ ฉะนั้นในงานจริงในลักษณะงานของผมอันนี้นะครับ ไม่มีช่างท่านใดนะครับ จะทำให้ลักษณะพิมพ์ให้เรียบร้อยแล้วหล่อ ในลักษณะที่แบบ อ่าหล่อต้องหล่อได้ห้าร้อยหรือพันชิ้นนะครับ มันทำมันไม่มีใครทำอย่างนั้นแน่นอนนะครับ เพราะอย่างแรกมันเสียเวลาเสียยางนะครับ และที่สำคัญเราไม่สามารถที่จะเอาแม่พิมพ์วันนี้ไปหล่อขายได้ เพราะเป็นงานของลูกค้าเขานะครับ เป็นมันจะ ผิดจรรยาบรรณนะครับ ไปหล่อทำไมเพื่อหล่อให้ได้ห้าร้อยชิ้นนะครับ ไปทำทำไมเพื่อขนาดนั้นไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวเราจะเอางานหล่อไป ที่หล่อจากอันนี้ไปประกอบกับงานจริงของลูกค้า ลูกค้าก็จ่ายตังค์นะ เราไม่จำเป็นจะต้องทำพิมพ์เพื่อหล่อห้าร้อยชิ้นไปขายคนอื่นต่อ นอกจากเสียนอกจากลูกค้าจะอนุญาตให้เรานะครับ นั่นก็อีกเรื่องนึง นี่แหละครับที่บอกเป็นงานจริงนะ บางทีไม่รู้ครับเลื่อนมาดูลงผ้าเลยงงเลยทำไมลงเละเทะขนาดนี้ ความเป็นจริงถ้าเป็นงานลักษณะที่เอาไปประกอบลักษณะ งานที่ผมทำมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งนะครับยัน อี พี ไอยันซีซั่นหนึ่งยัน อันนี้อ่าซีซั่นหกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้กี่ อี พี แล้วนั่นแหละ ถ้าท่านใดติดตามมาจะรู้เลยนะครับ ฉะนั้นดูเป็นแนวทางอย่างเดียวนะครับนี่แหละคือการทำงานจริง แล้วผมก็จะบอกอีกด้วยว่า อ่าวิธีที่ผมทำอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ มันก็คือวิธีที่ท่านจะไปทำให้แข็งแรง หล่อได้สามร้อยห้าร้อยชิ้นแล้วแต่เกรดยางนะ เพียงแต่อ่าหรือทำให้สวยนะครับทำให้งานสวยได้อีก เพียงแต่ท่านไปปรับนิดเดียวก็คือปรับการผสมนะครับ ผสมยางให้ตามเกรดของบริษัทเขา นะครับ ที่เขาเขาที่เขาวิจัยของเขามาเรียบร้อยว่าต้องใส่เท่านี้ถึงจะแข็งแรงนี่แหละครับ ก็ไปปรับนะครับ ขั้นตอนก็ทำตามได้เลย ส่วนดินน้ำมันขอบพิมพ์เนี่ยก็กั้นให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะใช้แผ่นอะคริลิกเลยก็ได้ นะครับ ถ้า ลูกค้าท่านใดเขาต้องการงานเรียบร้อยเป๊ะนะครับ ราคาก็ต้องแพงถูกไหมเราสั่งอะคริลิก มาเลยนะครับ แล้วกรอบนี่จะตัวยางนี่จะมันเลยนะครับ ขอบยางนี่มันวาวเลยนะ หรือท่านลูกค้าท่านใดไม่เครียดก็ไม่เป็นไรอะไรแบบนี้ นะครับ ไปปรับใช้ได้วิธีการทำเนี่ยคือสามารถที่จะปรับใช้ได้เลย ไปปรับอะไรครับ ไม่ใช่ปรับเอาผ้าไปลงก่อนยังไงไม่ใช่นะครับ ปรับตามขั้นแต่ละขั้นที่ผมลงเนี่ย ถ้ายางสามสี่ร้อยจะให้สู้ยางเกรดพันก็ไม่ได้นะ นี่ต้องเข้าใจนะครับ เวลารับงานดูด้วย นะครับ รับงานราคาแปดพันเอายาง เกรดร้อยเดียว อันนี้ยกตัวอย่างนะ ราคายางไม่บอก รับงานราคา หนึ่งร้อยบาท จะให้หล่อพันชิ้นมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องระวังเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเจอกันมาเยอะนะครับ ก็คือ เราพอรับงานกันแล้วเนี่ยรับงานมาแพงลูกค้าพร้อมจ่าย พอเรา ไปใช้ยางถูกเงี้ย แล้วหล่อมาได้แค่ไม่ถึงร้อยชิ้นนี่นะครับ พลาดเลยครับ แต่ก็อยู่ที่ปัจจัยอีกนะครับ เพราะว่าบางทีเอาไปรอเองแล้วไม่รู้วิธีการแกะไม่รู้วิธีการรักษาอีก ตรงนี้ต้องคุยกันให้เข้าใจก่อนนะครับ เพราะของผมนี่ส่วนใหญ่ถ้า ทำแม่พิมพ์ขายนะครับ ไม่มีไม่เป็น คลิปบอกวิธีการรักษานะครับ ก็จะมีการเขียนหรือพูดคุยก่อนเวลาเอาพิมพ์ไปนะครับ กรณีประกันยางต้องมีอะไรบ้างอะไรนี้จะมีรายละเอียดอีกนะครับ แต่เริ่มต้นนะครับ จะรับงานทำแม่พิมพ์ยางเนี่ย ก็ให้คุยกับลูกค้าก่อนนะครับ ยางมีหลายราคานะ ดูด้วยลูกค้าเขาบอกว่าประมาณห้าร้อยชิ้น เราต้องทำประมาณ เราก็ต้องทำประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะรู้ไปเองนะครับ ว่าจะหล่อได้กี่ชิ้นกี่ชิ้น อันนี้ผมพูดไปก่อน เพราะท่านผู้เริ่มต้นใหม่จะรับพอทำพิมพ์เป็นแล้วนะครับ พยายามนะครับ พยายามดูลักษณะก่อนนะครับ ว่าถ้าที่บอกนะครับ ถ้ารับงาน แปดพัน แล้วเอายางละ โลละหมื่นมาก็ไม่ได้อะไรแบบนี้ นะครับนี่ครับ ลงผ้าเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราลงผ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มากบผ้าอีกที กบก็คือยังไงครับ ก็คือ เอายางนี่แหละผสมใหม่นะครับ แล้วก็มา มากบให้หมดให้เรียบร้อยทั้งหมด ตอนนี้ก็ได้ความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการรับงานด้วยนะครับ งานยางด้วย ได้ความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนวิธีการทำด้วย นะครับ ก็เป็นความรู้แบบจะบอกว่าคร่าวๆก็คร่าวๆนั่นแหละนะครับ รายละเอียดมันมีเยอะ และอีกเรื่องหนึ่งที่มันเคยมีปัญหามาแล้วนะครับ ก็คือเรื่องที่เนี่ย ที่ผมบอกเนี่ย ก็คือเอางานลูกค้าที่เขาจ้างปั้นจ้างทำพิมพ์เนี่ยนะครับ พอลูกค้าก็ซื้อพิมพ์ไว้นะครับ ช่างแอบเอาต้นแบบไปทำพิมพ์ขายเจ้าอื่นอีกครับ ลองพิมพ์ดูนะครับ มีไม่ใช่โรงงานผมนะ โรงงานผมไม่มีอย่างนั้นนะครับ ก็คือ ลองพิมพ์หาดูกันแล้วกันที่เอาแบบเขาเกี่ยวกับแม่พิมพ์เนี่ย เอาไปทำให้อีกที่หนึ่งต่อ นั่นคือเขาจ้างเราทำแม่พิมพ์แล้วนะครับ นั่นคือแบบที่ อ่าเขาควรจะเป็นของเขาอ่ะ เออ แต่เข้าใจง่ายนะแบบนี้ แบบที่จะเป็นควรจะเป็นของเขา เขาจ้างปั้นจ้างทำไปแล้ว แต่จ้างมาปุ๊บ เสียแต่ค่าแม่พิมพ์อย่างเดียวเลย แถมถูกด้วยนะครับ นี่แหละครับ คือจรรยาบรรณที่ผมบอกแล้ว แล้วเกิดปัญหานะครับ ไปพิมพ์ดูนะ ลองไปพิมพ์ดู ลองไปพิมพ์ดูว่าออกข่าวด้วยนะ <laughs> หลายปีมาเนี่ยออกข่าวด้วยนะครับ เขาไปเจองานเขาที่เอ่ออะไรเคยจ้างเอาไว้นะครับ ก็เกิดปัญหาเลยนะครับ แล้วไม่ได้มีเจ้าเดียวนะ หลายเจ้านะครับ ลองไปดู ยุคนี้ครับต้องเปิดเผยทั้งหมด แล้วเวลาคนที่มาเริ่มใหม่เนี่ย ผมพยายามเน้นย้ำเลยครับ อย่างแรกความชอบเลยต้องมีความขยันอะไรเนี่ยแน่นอนละ แล้วก็เรื่องจรรยาบรรณต่างๆนี่นะครับ คือบางทีความโลภอ่ะ เออเขา เนี่ยอย่างเงี้ยโลภไหมก็โลภใช่ไหมถ้า ลูกค้าจ้างปั้นปุ๊บทีนี้เราไม่ต้องปั้นใหม่แล้วเว้ยเอาพิมพ์นี้ไปขายทีนี้ถ้าอยากจะขายนะครับ คุยกับลูกค้าเขานะครับ คนที่จ้างเราเจ้าแรกอ่ะ บอกเขาขอครึ่งราคาได้ไหมหรืออะไรก็คุยไปเลยครับ อนุญาตให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนั้นนะครับ ให้เขาอนุญาตเออเขาอาจจะไปทำแค่ถวายวัดอย่างเดียวก็วัดเดียวเขาก็ไม่ได้ เอ่อไม่ได้มีปัญหาแล้วเออขอเขาก็ได้นะครับ นี่ยกตัวอย่างกรณีงานเกี่ยวกับอ่าเนี่ยอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับวัดนะครับ ขอก็ได้ผมขอไปทำ ต่อได้ไหมนั้นนะส่วนใหญ่เขาไม่ซีเรียส แต่ไปเจอกับเจ้าที่ร้านนะครับเออร้านที่เขาขาย นั่นแหละครับที่ปัญหาเกิดคือเขาแบบเขาจะจ้างแบบของเขาเขาต้องการแบบของเขาแบบเนี้ยร้านเขามีที่เดียวอ่ะ ส่วนจะไปก๊อปกันอะไรก็นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้พอมาเจอเขามาเจองานของเขาไง ที่เขาทำเอาไว้อะนะครับ ผมไม่บอกแล้วว่าเป็นงานประเภทอะไรแต่ประเภทนี้แหละ มันออกไปได้ยังไงมันอะไรออกไปได้ยังไงเงี้ยมันก็เลยเกิดปัญหาการฟ้องร้องกันนะครับ ลองไป search หาดูมีเยอะนะครับที่จ้างปั้นจ้างทำแม่พิมพ์แล้ว อีกเจ้าหนึ่งก็สบายเลยนะครับและคนทำก็สบายเลย เดี๋ยวมาเล่าต่อนะครับอันนี้คือจุดที่เราลงผ้าเสร็จแล้วนะครับ พอเราเราส่งผ้าลงผ้าเสร็จนะครับเราก็ผสมยางแบบเดิมนะครับมากบผ้าเท่านั้นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ไม่ใช่จะเป็นแม่พิมพ์อย่างเดียวนะครับแทบจะทุกจุดเลยนะครับ อ่าเป็นเรื่องการหล่องานก็เหมือนกันนะครับ เขามาจ้างหล่อนะครับแล้วไปขายต่อ <laughs> นั่นก็มีนะครับเขามาจ้างหล่อเราเสร็จเรียบร้อยเขาจ้างหล่อเนี่ยมาทำอะไรมั่งครับก็คือเขาก็ต้องมาจ้างปั้นจ้างนะทำแม่พิมพ์นะครับ แล้วก็จ้างเราหล่อทีเขาจ้างเราเต็มที่ก็ยอมเสียค่าแบบค่าอะไรทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วเราเอาพอเสร็จเรียบร้อยเราแอบเอาไปหล่อขายคนอื่นก็ต่ออีกนะครับนั่นก็ไม่ work นะของผมนี่ขีด พิมพ์นี่ขีดทิ้งหมดเลยโรงงานผมเลยไม่มีนะครับ มีแต่รูปให้ดูแต่จะมีครับมีเสมาบางชุดถ้าใครสนใจนะมันจะมีอยู่แค่ ไม่กี่ชุดอะที่ผมสามารถขายได้นะครับอันนั้นผม ทำเอาไว้ขายอยู่แล้วแต่ไซส์มันอาจจะไม่ตรงกับของท่านนะครับถ้ามันตรงของท่านก็สามารถที่มาสั่ง ทำให้พิมพ์อะไรได้เลยนะครับมาหล่อได้เลยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ครับที่พูดไปเป็นอุทาหรณ์สำหรับท่านผู้จะรับใหม่ต้องระวังนะครับเรื่องมันใหญ่แล้วมันไม่จบนะ และเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยหากันง่าย <laughs> เล็บมือดำนิดนึงอันนี้เป็นปุ่มนะครับปุ่มล็อกแม่พิมพ์ ปุ่มล็อกแม่พิมพ์มาไว้ล็อกพิมพ์ครอบนะครับเพื่อไม่ให้การขยับของยางนะครับเวลามีแรงดึง มันจะช่วยในการไม่ไม่ให้ยางขยับบิดเบี้ยว ก็ไปตัดให้สวยนะครับเวลาทำขายไปตัดให้สวย มาทวนกันนิดหนึ่งนะครับทวนอีกนิดหนึ่งพอลงผ้าเสร็จเราก็ผสมอีกรอบหนึ่งมากบผ้าก็คือทาเหมือนทุกชั้นนั่นแหละกบแล้วก็จบเลยนะครับพอเรากบผ้าเสร็จทารอบสุดท้ายเสร็จนะครับก็คือเดี๋ยวนะเอาเอาแบบง่ายๆก็คือ เราลงผ้าเสร็จแล้วนะครับเราก็ผสมยางมาเททับอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงที่เททับเราก็ตัดปุ่มล็อกพิมพ์นะครับล็อกพิมพ์ข้อแบบนี้ แล้วก็เอามาวางให้รอบนะครับตัดให้เป็นคางหมูนะ เหลี่ยมหรือคางหมูเลยก็ได้นะครับมันจะยิ่งเป็นเหลี่ยมมากมันก็จะล็อกได้ง่ายแต่ระวังดึงไม่ออกนะครับ นะครับมาล็อกตามจุดอย่างที่ผมล็อกเนี่ยแบบนี้เลย เดี๋ยวตอนทำพิมพ์ครอบนะครับมันจะล็อกกับตอนที่เป็นพิมพ์ครอบ เท่านี้ครับเสร็จแล้วแต่ถ้าเรากบยางไปแล้วเอายางเนี่ยทับผ้าเราสุดท้ายไปแล้วแล้ว ยางมันแห้งก่อนที่เราจะ ใส่ปุ่มก็คือผสมใหม่ นะครับผสมใหม่ ผสมใหม่เลยแล้วก็ติดปุ่ม แล้วปุ่มมันจะหลุดไหมนะครับถ้ากลัวหลุดนะครับเอาผ้านะครับตัวผ้าก๊อซนะครับคลุมที่ปุ่ม นะครับทำเหมือนที่เราทำพิมพ์ลงผ้านั่นแหละครับคลุมไว้ที่ปุ่มนะครับก็คือ ทาไปที่ปุ่มก่อนนะครับแล้วก็เอายางทาไปที่ปุ่มก่อนผสมแล้วก็เอาผ้า วางไปที่ปุ่ม แปะไว้ทั่วเลยให้ล็อกกับตัวพื้นงานของเรานะครับเสร็จแล้วก็กบปุ่มอีกทีหนึ่ง หรือท่านใดไม่ซีเรียสจะต้องเอาผ้าล็อกนะครับ เรากลัวจะไม่แน่นเราผสมไปอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับผมกบปุ่มไปเลยหยอดตามปุ่มต่างๆ หยอดตามปุ่มทุกปุ่มนะครับ วิธีการทำทั้งหมดนี้นะครับเอาไปปรับใช้กับงานของท่านนะครับเป็นวิธีการที่ค่อนข้างละเอียดนะครับแล้วผมพยายามอธิบายทุกจุดคลิปไม่มีการเร่งความเร็วนะครับเพื่อไม่ให้เสียสมาธิ นะครับไปปรับใช้นะครับอย่างแรกเลยเห็นวิธีการทำแล้วสิ่งที่ต้องปรับใช้อย่างแรกก็คือหากต้องการ งานที่ทนนะครับวิธีการผสมนะครับดูตามเปอร์เซ็นต์ของแต่ละของแต่ละบริษัทนะครับ เห็นไหมครับคือจะทำให้งานเนี่ย เอ่อจะทำให้ยางเนี่ยมีอายุใช้งานที่นานอย่างที่สองนะครับ ก็คือตอนช่วงลงผ้าเห็นไหมนะครับเรียงผ้านะครับวิธีเรียงผ้าเอาแบบจุดหลักๆก่อนนะ เรียงผ้าให้ซ้อนกันนิดเดียวนะครับมันจะได้ความเสมอนะครับแล้วพิมพ์จะสวยด้วยนะครับ อย่างที่สามการใส่ปุ่มนะครับเพื่อที่จะล็อกพิมพ์ต้องมีนะครับเพื่อล็อกเอาไว้นะครับถ้าหากท่านใดไม่มีนะครับมันจะมีวิธีทำแบบอื่นอีกแต่ผมว่าแบบนี้ง่ายกว่านะครับสามารถล็อกได้เช่นเดียวกัน เห็นไหมครับทุกหน้านะครับทุกหน้าของการลงต้องรอให้แห้ง ให้แห้งก่อนนะครับแห้งสนิทก่อนสำหรับมือใหม่นะถ้ามือเก่าๆเขาจะไม่รอแห้งสนิทนะครับ เหตุผลก็คือถ้ามันสนิทเกินไปเนี่ยยางจะคายมันออกมานะครับทำให้ลงอีกหน้าหนึ่งมัน เหมือนกับว่าคุณภาพมันจะ drop ลงอันนี้ช่างมันก่อนเราเรียนรู้และลองทำไปก่อน ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ฝากไว้นะครับจะเริ่มทำงานไม่ว่าจะเป็นงานใดๆนะครับต้องมีจรรยาบรรณของงานนะครับ ผมถูกฝังอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นเลยนะครับตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นครูบาอาจารย์เลยก็เลย ฝังอย่างนี้มาเรื่อยๆครับ ก็ลองดูนะครับจรรยาบรรณนี่สำคัญนะครับความชอบมีแล้วนะครับความขยันมีแล้วนะครับวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าเราทำอะไรไปแล้วใช้ทั้งร่างกายทั้งจิตเราตั้งสมาธิให้ดีนะครับมีสติให้เรียบร้อยนะครับทำงาน ครับแล้วก็หมั่นตรวจทานงานของเรานะครับ ตรวจทานทุกจุดทุกอันเลยทุกชิ้นนะครับทั้งหมดนี้บวกกับจรรยาบรรณอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะได้สำเร็จขึ้นไปนะครับจะได้ไม่ต้องเปิดแค่ปีเดียวแล้วปิดโรงงานนะครับจะได้อยู่กันยาวๆนะครับ อยู่กันไปเลยยาวๆ ที่สำคัญนะครับพยายามฝึกนะครับให้ชำนาญ นะครับฝึกให้ชำนาญเดี๋ยวมันจะรู้เอง นะครับว่ามันจะอัตโนมัติของมันเองนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะงานนะสติสตังเราด้วยนะครับความโลภอะไรพวกนี้ต้องฝึกหมดเลยนะครับ ทิ้งคือทิ้งนะครับงานจบคือจบ นะครับงานลูกค้าคืองานลูกค้างานเราคืองานเรานะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาดูวิธีการทำพิมพ์ครอบนะครับกันอีกใน อี พี ต่อไปนะครับ อ่าถ้าชอบนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ